สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ไปดูไมตี้มา ไม่ได้เอานะครับ ก็เลยแวะมาดูอีกที่หนึ่งนะครับ ร้านนี้ชื่อร้านทรัพย์อุดมค้าส่ง อยู่ อยู่บ้านนาลาวนะครับ บุรีรัมย์นี่เองนะครับ
ผมเช็คระบบไฟ
เนี่ยมีรถขายเหมือนกัน
ซื้อไปก็เหมือนเปลี่ยน ดี
อิซูซุ มากับช่างแก้ว ที เอฟ อาร์ ตอนเดียว มีกี่คันช่าง สามคัน
สีแดงเหมือนกัน
สีแดงแล้วก็สีฝั่งโน้นหรือเปล่า อ๋อ มีสามคันครับ
เมื่อวานเพิ่งขายฮีโร่ไปคัน
อันนี้อีกคันหนึ่ง ที เอฟ อาร์ ตอนเดียวเหมือนกันครับ
ไม่ไล่ไฟนานไม่เอา ไฟไฟไฟลงไฟ
ตัวถังสวยครับ
ไอ้ตัวเนี้ย ก็จะไปทำผมจะบิ้วข้างในไงผมจะไปทำข้างในแล้วก็เปลี่ยนอย่างตัวไปใช้เอง ต่อภาษีพวกนี้เต็มที่ก็ไม่ถึงหมื่นหรอกภาษี
ภายใน
ไม่ถึงหรอก เก้าสิบกว่าเอารุ่นนี้ก็พอขี่แล้วรุ่นเนี้ยสี่ห้าหมื่น
อู้เครื่อง แห้งๆเลย อันนี้กี่อันนี้เท่าไหร่ช่าง
ไว้ทางสวนในไร่ เป็นของ
คันนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ผมเปิดไว้ตัวนี้หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
ผมจะลดให้เจ็ดพันตัวนี้ให้ไปต่อภาษีเอา
หกสิบเจ็ด
ผมจะปล่อยให้หกสิบถ้าหกสิบเนี่ยจบกันเลยตัวเนี้ยแต่คือต้องไปต่อภาษีเอาเองแต่ถ้าผมต่อภาษีรถตัวนี้จะเป็นหกสิบเก้า เราต่อภาษีเสร็จพรุ่งนี้ มันจะไม่ได้ราคานี้ เพราะมันช่วงล่างมันดีตัวนี้ผมใช้อยู่ทุกวัน
อันนี้เครื่องแห้งๆเลย
ดี ก็โอเคครับมันก็มีตั้งนิดหน่อยเล็กๆน้อยๆรถมันหลายปีแล้ว
รถอายุมานานแล้วเนาะธรรมดาครับ
นานแล้วรุ่นนี้มันเก้าสี่ที่ดูเก้าสี่เก้าสามในรุ่นนี้โอ้โหถ้าเป็นคนเย็นแล้ว เออ
เพราะมันปีหกหนึ่งตอนนั้นมันเกินสามปีเลย
ไหน
นั่น
ข้างหน้าครับ
ไฟวงกลม
ตัวนี้เหรออันนี้หกสี่แล้วไง
อ๋อ
สา หกสองสามหกสี่ เสร็จใหม่โดนแค่สามปีจะโดนระงับทะเบียนก็ไปขอใหม่ดำเนินการตามทุกอย่างเขา
หกสิบเจ็ดครับคันนี้
ทำอะไรก็ดำเนินการเลยแค่นั้นแหละจบ
แต่ว่าภาษีขาดประมาณสามปี โอ้ยางสวยๆเลยเนาะ
สวยตัวนี้โคตรสวยเลยแหละเป็นไรขนาดผมเห็นผมยังชอบเลย ผมคิดว่าภาษีไม่เป็นไรผมขี่ในบ้านแถวบ้านผมไม่ตำรวจไม่มาตรวจหรอกตรวจผมก็เสียค่าปรับ
ก็สีสวยครับ เนี่ย
ผมไว้ใช้เองตัวเนี้ยจริงๆไม่ขายผมก็ไม่เครียดตัวเนี้ยผมจะไว้ใช้เองผมชอบตรงมันมันยังมันยังได้อยู่
ยางใหม่ๆเลยครับ
ถ้าเกิดว่าเราทำสีใหม่แล้วก็เก็บตรงนี้ออกเก็บปั๊บเปลี่ยนข้างในออก
กระบะก็สวย
เอาข้างในออกที่มันเป็นอะไรของ
โอ้โห
ที เอฟ อาร์ น่ะเราเอามาใส่ใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนทำใหม่ข้างใน
ถ้าเอาไปต่อทะเบียนเองจบที่หกสิบนะครับ
เออทำเบาะใหม่ ไม่ใช่คอนโซลนะ
ให้ที่ร้านทำให้เลยก็จบที่หกสิบเก้านะ
ไม่ใช่ทำ เบาะใหม่เลยของยังได้อยู่เลย
ที เอฟ อาร์ ตอนเดียว
เปลี่ยนตัวนี้มันทำไอ้เบ้ามันก็มีขายสามสิบสี่สิบบาทใส่เบ้าลงไปใส่เบ้าลงไปเก็บรายละเอียดเปลี่ยนฟิล์มใหม่
สวยครับคันนี้
แหมมันก็ดูงามขึ้นใช่ไหมเฮีย
ใช่
ลงทุนอีกแค่สองสามพันจบเนี่ยเปลี่ยนฟิล์มเพราะว่าฟิล์มฟิล์มเก่า พอเปลี่ยนฟิล์มเสร็จมันก็จะเป็นดำมันก็จะดูงามตอนเนี้ย ลงตัวเขาเนี่ย สวยเนี่ย body มันเต็มทรงมันงามนี่ล้อเลยดูยางดิ ดูดอกยางดิเนี่ย
ขอบอะไรสิบห้าหรือสิบสี่
โอ้เส้นหนึ่งกี่ตังค์แล้วสองสามพันสี่พันแล้ว
หกสิบสี่
ดูดอกยางมันหนาเตอะตัวนี้
อ่ะดูข้างหน้าหน่อย
ก็จบทีเลย
อันนี้ ภาษีขาดหกหนึ่ง
หกสองหกสามหกสี่
สองหกสามหกสี่
เมษาเกินไม่กี่เดือนเองใช่ไหม
ประมาณสามปีนะครับ
สามปี
สามปีกว่า
นิดนิด
อันนี้ก็
สามปี ถ้าต่อก่อนหน้านี้ได้อยู่ใช่ไหม
หกสิบเก้านะครับ
เนาะ
หกเก้า โอ้คันนี้สีเงาวับเลย
เกินวันเดียวเกินวันเดียวก็ไม่ได้
คันนี้ก็หกหมื่นเก้าเหมือนกันครับ คันนู้นก็หกหมื่นเก้านะ โอ้ราคาแทบจะราคาเดียวกันเลย แต่ว่าคันนู้นถ้า เอาไปต่อเองได้หกสิบถ้วนนะครับ คันนี้ก็สวยครับ คันนี้สีเงาวับเลย มีแม็กไลเนอร์ด้วย
ฟิล์มก็จะงาม
หกสิบเก้านะครับ อู้ภายใน คันนี้ภาษีเต็มเลย หกห้าสิบ มีนาหกห้าครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าหน่อย นี่ครับ ตัวถังไม่มีบุบเลยครับ นะ เนี่ยสุดยอดเลยครับ โอ้ยางก็สวยนะ
โทรมา ของพระอาจารย์เมื่อวานเอาไปดูเก่งอู้หลับมากเลย
ยางสวยๆเลยครับยาง เนี่ย ภายในครับ ใช้ได้นะ อีกคันหนึ่ง คันนี้ที่เราดูตอนแรก ก็หกหมื่นเก้าเหมือนกันครับสีเขียว คันนี้มีแม็กไลเนอร์มี roll bar ด้วยเนี่ยครับเหล็ก roll bar นะ คันนี้จะสูงสูงกว่าเพื่อนครับ ยางก็ เหลือๆครับ ตัวถังไม่มีบุบเลยครับ โอ้สภาพสวยทั้งสามคันเลยนะ นี่ภายในครับ ใช้ได้นะ ตอนเดียวทั้งสามคันนะครับ ข้างหน้า สวยครับ หกหมื่นเก้าพันบาท คันนี้ขาดหกสองหรือเปล่า สตาร์ทแล้วครับเดี๋ยวไปดูหน่อย
โอ้ หมดน้ำมันน้ำมัน น้ำมันน้ำมันหมด
นมด้วย
เป็นอะไรนี่
น้ำมันหมดมั้ง
น้ำมันหมดแล้วบ่ อ่ะเติมน้ำมันครับ ติ๊กเกอร์ ไปรอบคันเลยเนี่ย
เราจะเอาประตูไปทำอยู่ป่ะประตูมันเปิดปิดไม่ค่อยสะดวก มันยากๆหน่อย
โอ้ติดแล้วครับ
ทำไม
น้ำมันหมด แยกไม่ขึ้นนะ
ไม่ว่าจะทำอีก